หนูกุ้งเขาอยากทาน ปาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้ จริงๆไอ้รู้ที่จะวิ่งมาซื้อปาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้ต้องเป็นวันพุธหรือวันเสาร์ นะครับแต่วันนี้วิ่งไปอีกทางจะเห็นเขา อยากทานก็เลยแวะมาแต่สรุปก็ชั่วเพราะว่าปาท่องโก๋ไม่ได้มาหลายวันแล้วนะครับกับน้ำเต้าหู้ก็เลยได้หมู กับ ข้าวเหนียวนิ่มมากเจ้านี้นะครับ confirm เลยคุณป้าเขาทำข้าวเหนียวได้สุดยอดมากแล้วก็หมูหลายชนิดสี่สิบบาท เอาไปฝากแทนนะครับไหนๆก็มาเวลามาก็อย่าเสียเที่ยวนะครับใช้เวลาให้ เต็มที่กับมันแล้วก็สบายใจก็เลยขอเข้าเรื่องเลยละกันวันนี้อยากจะมาแบ่งปันตั้งชื่อเรื่องว่า เวลากับการมาของความเข้าใจ นะครับก็เข้าเรื่องนะถ้าเหมือนโฆษณาก็เหมือนกับว่า พาเข้าเรื่องโฆษณาอยู่เรื่อยๆนะไม่ว่าจะพอดแคสต์ YouTube อะไรช่วงนี้ อาจจะแอนตี้โฆษณานิดนึงแต่ก็พยายามลดอคตินะ โอเค วันนี้มาว่ากันต่อเรื่อง ขยายความของคำว่าเวลานะครับตรงนี้เราเข้าใจดีอยู่แล้วว่ามีหลายคนพูดแล้วผมก็พูดบ่อยด้วยว่าไอ้คำว่าเวลาหลายคนให้ เรียกว่า ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยด้วยซ้ำในหนังสือหลายเล่มก็เช่นกันที่พูดว่าเวลาสำคัญที่สุดสำคัญกว่าสิ่งใด ผมก็ไม่ค้านเลยเพราะว่าทุกคนเนี่ยมันก็ยึดโยงกับเวลาทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรียนทำงานแต่งงานเกษียณอายุวางแผนนู่นวางแผนนี่ พูดง่ายๆว่า ครอบครัวการงานสังคมขึ้นอยู่กับเวลาทั้งสิ้นเอาเวลามาผูกเอาเวลามาตั้งเงื่อนไขต่างๆเนี่ยนานานะครับฉะนั้นแล้วเวลาสำคัญมากๆอันนี้เราเข้าใจวันนี้ผมจะขยายความคำว่า เวลากับการมาของความเข้าใจ คือเรามีเวลาที่เรารู้ว่ามันมีความสำคัญมาก นะครับแต่มันต้องมาพร้อมกับความเข้าใจด้วยว่าถ้าเรามีเวลาที่จำกัดเราเห็นความสำคัญของเวลานะฮะเราควรทำมันยังไง มันไม่ได้หมายความว่า เอ่อเรารู้ว่าเวลาสำคัญเราจะต้องรีบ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 เรารู้ว่าเวลาสำคัญ เราจะต้อง เรียกว่าอะไรอ่ะ ให้การเร่งรีบให้การทำอะไรให้เสร็จให้การวางแผนในระยะยาวระยะกลางระยะสั้นที่เราเคยคุ้นเคยมามีส่วนสำคัญกับชีวิตนะครับจนลืมบริบทของคนรอบข้างของ สถานการณ์ที่เวลามัน เกี่ยวข้องเกี่ยวพันอยู่ ความหมาย มันก็มีมากมายนะครับที่อยากจะอธิบายต่อแต่เดี๋ยวก่อนจะไปตรงนั้นเนี่ยหรือเอามาแชร์แบ่งปันเนี่ยขอพูดถึงแรงบันดาลใจในการพูดเรื่องเวลาก็เพราะว่าเมื่อวานได้ดูหนังเกาหลีจบชื่อ A Time Call You นะครับ ก็ประมาณว่า ถ้าเป็นภาษาไทยที่เขาแปลก็เวลาเพียกหาคุณอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นความรักของหนุ่มสาว ซึ่งมีเวลามายึดโยงเกี่ยวข้องพัวพันไปในอดีตมาในอนาคตอยู่ในปัจจุบันอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้คงไม่ได้ มีโอกาสมาเล่าให้ฟังตอนนี้นะครับแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็ไปดูก็เป็นหนังที่น่ารักแล้วก็ให้ทำความเข้าใจกับเวลาอีกสิ่งหนึ่งเหมือนกันที่อยากจะพูดว่ามันต้องมากับความเข้าใจจริงๆเวลาเหมือนกับหนังทำให้ชีหลายเรื่องย้อนไปย้อนมาอยากจะแก้ไขเวลาแล้วก็เมื่อเราไปรู้ว่าอนาคตหรืออดีตเราเป็นยังไงเราก็พยายามจะทำตรงนี้ให้ดีซึ่งไอ้ตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่อยากให้มองอย่างหนังเรื่องนี้มันมีความน่ารักที่ประทับใจที่อยากมาเล่าอยู่เรื่องนึงก็คือผู้ชายที่เขารู้ว่าอดีตเป็นยังไงฉะนั้นเขามีโอกาสได้มาเจอกับคนที่เขารักนะวันนี้เขาพูดย้ำเสมอว่าเขาจะรักรักจนตายข้อที่หนึ่งรักแบบไม่มีเหตุผลไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้น นะเขาจะไม่ยอมเสียเวลาไปกับการโกรธเคืองขนาดเขามีความตั้งใจทำแบบนั้นแล้วเนี่ยมันก็ยังมีอารมณ์ที่เข้ามาครอบงำจนทำให้บางทีทะเลาะกันแล้วก็ต้องแยกจากกันซึ่งตรงนั้นมันก็ทำให้เขาเสียใจมากๆอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะมาบอกว่าไอ้เวลาเนี่ยที่เรามีบางทีอย่าไปสิ้นเปลืองกับการโกรธอย่าไปสิ้นเปลืองกับการทะเลาะ จงมาอยู่กับความเข้าใจแม้นความเข้าใจจะไม่ตรงกันมาอยู่กับความปรับความเข้าใจมาอยู่กับความให้อภัย ดีกว่านะเพราะว่ายังย้ำอีกครั้งว่าเราไม่รู้หรอกว่าไอ้พรุ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงเราจะอยู่จะเป็นจะตายจะพิการจะหายไปจากโลกนี้หรือเปล่าฉะนั้นไอ้เวลาที่เหลืออยู่เราอย่ามามัวทำเป็นสิ่งที่มันทำให้ตัวเองอึดอัดเจ็บแค้นหรือคนที่เรารัก เป็นเช่นกัน เมื่อวานก็พูดถึงเรื่องพินัยกรรมวันนี้ก็พูดถึงเรื่องอะไรประมาณนี้เนาะก็สุดท้ายก็ขอให้คนเรามีความสุขกับการใช้เวลาการกินหมูกับข้าวเหนียวที่นิ่มให้มีความสุขไปด้วยกันในยามเช้านี้นะครับ